ที่สวนของลุงของป้าวะเนี่ยทำไมป้าทำอย่างนี้เนี่ย
ป้ามีอะไรหรือเปล่าเนี่ยย่าเพิ่งมาเนี่ยไปมีอะไรกันหรือเปล่า
ฮะ
เนี่ยมึงว่าหนูไม่ได้
มีอะไรไหม
ดูสิดูสิเนี่ยดู
หยุดเลยเจ๊
ใคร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 
สิเนี่ย
หนูนึกถึง
ว่าอะไร
นี่น่ะ
เจ๊เลยนะ
นะ
อ้าวเหรอใครใครว่าอะไรไหนบอกฟ้องให้ย่ามาดิ
เนี่ย
ดูที่เขาฟ้อง
ปากมันไม่หยุดกันเลยสองคนนี้
ดูสิ
ฟ้องให้ถูกนะถ้าฟ้องไม่ถูกโดนลุมนะ
ทำไมทำไมมีมีมีใครว่า ฮะ
นั่งว่าเนี่ย
ฟ้องอะไรจะฟ้องอะไรจะฟ้องอะไรจะฟ้อง
ฮะหรือย่าไปธุระมา
ฟ้องให้
อะไร
เนี่ยมันมี
ถูกฟ้องให้ถูก
นี่เจ๊นึกถึงอามนะหนูนึกถึงเจ๊ตลอดชีวิต
มันมีอะไรไหนเหมือนไปฟ้องให้ย่าดิ
อ่ะฟ้องว่าอะไร
เหรอไม่มีใครว่าอะไรบ้างไหนบอกย่าดิ
นี่เนี่ยมันนั่งว่าตลอดเลยนะมันไม่ใช่ผู้ลูกพ่อแม่หนูเลยนะ
เหรอ เหรอไม่มีใครบ้างมีใครบ้าง
เออนี่นี่คนนี้นี่นี่
อ่าไอคนนี้แล้วคนไหนอีก
โน่นโน่น
ไอคนโน้นอีกพี่แบมพี่แบมพี่แบม
ปากจัด
พี่แบมพี่แบม โอ้ทำไมล่ะทำไมเขาต้องมามาว่าป้าเรื่อง
ฮะ
กู
อะไร
ป้า
นะเป็นลูกพ่อแม่ที่แท้จริงนะ
ฟ้องให้ถูกถูก
เออ ทำไม
ถูก
เราอะคุยนั่งคุยกับน้องอยู่แล้วป้าเรามาถึงมาด่าเรา
อ้าว
ตายอีปากจัด
เอา
อีปากสักกระเบืออย่าเรือลบ
ป้านี่นั่ง ไม่จริงหรอกเนี่ยนั่งเล่นกับน้องอยู่แล้ว
เออ
มากันแล้วเดี๋ยวมากันเต็ม
ป้ามาถึงบอกว่าอีเจ๊สั่งให้มา
เหรอ
ที่
ละมาด่าเรา
ทำไมอ่ะป้าเขามีเขามีมีอะไรเกิดขึ้นมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
แล้วมาด่าเราเรื่อง
เจ๊
ไปบอกย่าดิ
อะไร
มันแต่งเรื่องว่าหนูหนูหนูกับเจ๊พูดว่ากันน่ะ
เหรอ
กูจะไปพูดว่าเจ๊เขาทำไมเขาเป็นคนดีกับกู
เออเออเอาเอา
ไม่เราอะเล่นกับน้องอยู่แล้วป้ามาถึงมาด่าเราเราบอกว่าป้าใครใช้มาด่าบอกเจ๊ใช้มาด่าแล้วมา
เอา
ตายเจ๊มันแต่งเรื่องนะ
ด่าเราเรื่องอะไร
เหรอเอา
เออ
สารพัดชนิดเลยอีดอกทอง
อืม
อ้าว
เรานั่งเล่นกันดีๆอะ
เดี๋ยวจะจุกเจ้าธนาเข้ามา
เออ
งงเลย
กันหมด
ป้าให้ทองเห
อะอยู่ดีๆป้ามาถึง
อืม
รอเนี่ย
มาด่าเรา
อืม
อุ้ยรวยแน่นอนเลยวันนี้
เดี๋ยวมากันเต็มเลยตำรวจเพื่อน
ป้าให้ทองอ่ะ
ไม่เชื่อลองถาม
พี่โนด
จะดูดิว่าเขา
น้องเนี่ย
ป้าให้ทองเนี่ยรวยแน่นอนเลยนะเจ๊แบมนะ
เขาจะฟ้องอะไรมั่งนะ เพราะเราตั้ง
เออใช่
รวยให้ทองด้วยอ่ะดูสิ
กล้องไว้ดูซิว่าเขาจะยังไง
เจ๊มันแต่งเรื่องมาก
เออ
ให้ทอง
เลย
ค่ะค่ะค่ะ
เลย
เราอุตส่าห์นั่งเล่นกันน่ะ
ค่ะค่ะ สรุป
เจ๊เขาเป็นคนดีนะ
วันนี้คงถูกหวยวันถูกแน่นอนเลย
สรุปแล้วว่าป้าไม่ได้ว่าใครใช่ไหมมีสองคนที่เขาเขาลุมว่าป้าใช่ไหม
ใช่เจ๊
เหรอโอ้โหมันรับไม่ได้นะป้า
เจ๊เขาคนสง่างามนะ
เข้างานงามตรงไหนดูสิ
มือไง
เออ
หน้าตาโอ้โหยดูไม่
ไม้มันว่าเจ๊เห็นไหม
ดูดูสิดูสิทำไมพูดอูย่างนี้เรารับไม่ได้นะป้า
ได้เลยหน้าตาด สิ เรียบร้อยทำไมเรียบร้อยนะดูดินั่งแหกแข้งแหกขาได้แล้วป้านะ
ไอ้หน้าเฮียนี่แหละว่า
เออ
คะ
ป้าเป็นนางพยาบาลที่เรียบร้อยไม่เคยด่าว่าใครเดี๋ยว
เจ๊เดี๋ยวพี่โนดมา
ร้อยเลย
พี่โนด
พี่ดนัยพี่ศัก
นะ
มา
นินมา
มาเข้าข้างกันเลยไปเด็ก
ใช่พี่โนดเป็นตำรวจด้วย
ใช่
ผู้ชายแล้วกลับมาแล้วเหรอ
เจ๊
ทำไม
เนี่ย
เข้าข้างหนูเงียบพอพระรู้
เออ
ก็เนี่ยทำไมเขามาใส่ร้ายจะยังไงให้นั่งอยู่กับหลานสอง
เรื่อง
ไปเด็กผู้ชายมาน่ะ
คนอะไรกันเนี่ย มันอะไรกันเนี่ย
ใช่เจ๊
โอ้ย
เจ๊สง่างาม
เออ
ใครเข้างานงานมาดูดิหน้าตาดูไม่ได้เลยดูสิ
พูดจาไพเราะเพราะพระ พระรู้เรื่อง
ใช่
ตกที่โคลนแบบนั้นน่ะ
เออมากันแล้ว
ทำไมโอ้โหทำไมเขาพูดอย่างนี้ป้ามันรับไม่ได้นะป้านะ
มากันเดี๋ยวมากันเจ๊
ใช่เพราะเราอยู่ตรงเนี้ยเราไม่ได้นั่งหายใจที่มันวัน
หน้าตาดีเละเทะเลยล่ะ เห็น
เจ๊
หนึ่ง
ไหมน่ะ
รู้ไหมหนูเป็นคนที่แท้จริงเนาะ
โอ้โหย
ใช่ใช่เพราะเนี่ยอาจารย์หมอไม่อยู่เราก็ต้องดูดูแลแขกที่จะมาหาอาจารย์หมอใช่ไหม
สิไปทำคิ้วด้วยน่ะ คิ้วอ่ะสวยแต่หน้าตาไม่เข้า
เราไม่ได้นั่งอยู่
เจ๊
กันเลยสิ
เฉย
เจ๊เป็นคนพูดจา
หน้าซิ้ว
ป้า
ไพเราะเพราะ
คิ้วอ่ะ
ทีหลังป้าก็บอกพี่
จริง
สวยแต่ว่าหน้าตาเนี่ยทำไมไม่เข้ากันเลยอ่ะหน้าตาไม่สวยเลยอ่ะเซ่
แบมเข้าไปว่าเราอะอยู่ตรงนี้ต้องดูแลหน้าบ้านเฝ้าบ้านให้อาจารย์หมอ
คิ้วอ่ะสวย
เฮ้ย
ไอ้ไอ้นั่นกับผีจ่อปากมาพูดยังไงก็ไม่รู้
มากเลยนะแต่หน้าตาไม่สวยเลยเซ่หน้าเซ่
อาม
ดูสินัก
ไอ้สัตว์หน้าสัตว์สักกระบึก
ดูสิ
เออ
เรียบร้อยก็ไม่เรียบร้อยนักแหกแข้งแหกขาดูสิเห็นไหมน่ะ
อาม เนี่ยไอ้นี่
เออ
เห็นไหมดูสิดูสิดูสิ
เจ๊หนูเป็นลูกพ่อแม่ที่แท้จริงนะรัตนาฮอลเล่
จะฟังใครก่อนวะเนี่ย
เขาไม่สวยงามเลยไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
จะฟังใครดีเนี่ย
นักแหกแข้งแหกขาเรียบร้อยตรงไหนดูสิ
เออเดี๋ยวพี่โน
เออดูสิ
ไม่เห็นเรียบร้อย
ดมาโดย
ไอเด็ก
เลยเห็น
อัตโนมัติ
คนนี้มัน
ไหมน่ะ
มันเป็นยังไงอะป้า
แข้งแหกขาน่ะดูสิ
เจ๊เดี๋ยวพี่โนดมาโดยอัตโนมัติ
ใช่ใช่
โอ้ย
น้องจะเป็นยังไงมันก็ติดนิสัยป้ารัตนานั่นแหละ
ดูสิสามีก็ทิ้งแล้วเห็นไหม
เออ
มึงไม่
น่ะ
เออ
ต้องไปติดนิสัยบ้านกูนะเพราะมึงเป็นคนอีเหี้ยไง
ไม่ต้องเลยนะ
เออน้องอามเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไรอะไร
ป้าบอกว่าให้เอายายมาไว้หน้าบ้าน
เฮ้ย สมัยก่อนยาเลยนะโดนสามีทิ้งเหรอนะฮะ
ดูแลแขก
โดนสามีทิ้งเหรอ
แล้วทำไมเธอ
นั่น
ไปทำร้ายจิตใจ
นั่นแข้งแห หกขาน่ะเรียบร้อยตรงไหนน่ะ
ยายได้ยังไง
ไม่จริง
คนนี้ก็อวยเหลือเกินนะคนเนี้ย
ไอ้นี่มัน ผีเจาะปากมันมาพูดยังไงวะเนี่ย
คนนี้ก็อวยเหลือเกินนะคนเนี้ย
ปล่อยมัน
คนนี้ก็อวยเหลือเกินนะ
เออเอาเอา
สักกระเบือก็เจาะปากบ้านไอ้เหี้ย
จะฟังใครดีเอา เออ
เพราะว่าเขาเรียบร้อยเขาเรียบร้อย
เฮ้
เออเอา
หนู
ตรงไหน
เอา
ว่าชีวิตที่แท้จริงรัตนาฮอลเล่
แค่แหกขาน่ะเห็นไหมน่ะ หน้าตาก็ไม่เห็นงามไหมไหม
ก็นั่นน่ะสิโอ้โหเนี่ย
มากันแล้ว
ดูดิสักคิ้วมาน่ะคิ้วว่าสวย
มากันแล้ว
ป้าไอเด็กคนหลังมันไม่หยุดเลยอะป้าให้มันหยุดหน่อยดิ
แต่หน้าตาไม่สวยเห็นไหมน่ะ ตาไม่สวยเลยน่ะดูสิ
ไม่ต้องเข้าใจดิหมอปลาไม่สวยนี่ผี
ปากก็เหม็นด้วย ทาปาก
เออผีเข้าตายหาแล้วอาจารย์หมอไม่อยู่เอา
สิ
เข้าไปเอาไปแล้ว
ตอนแรก
โอ้ย
ไอ้ผีใส่กระเบืออย่าเรือรบ
อะไรล่ะอย่ามาพูดมากเลยเฮ้ย
ไอ้ผี
เจ๊
อย่าไปอวยคนนั้นดูสิ
หนูรัตนาที่แท้จริงนะเจ๊นะ
เนี่ย
นั่งแหกแข้งแหกขา
ป้า
เดี๋ยวมากันเต็มพี่โนพี่
น่ะ
ป้าเลยวันพระ
ดนัยพี่ศักดิ์
อย่า
แล้วอะ
เนน
มาขี้โม้ด้วยนะ
ไอไอคนคนหลังอะมันของขึ้นอะ
ไอ้ยอย่ามาชี้นะ
ดูดูดิดูดูสิป้าดูมันสิมันไม่
ดูเรื่องสิ
ไอ้หน้าสัตว์สักกระเบืออย่า
ไว้หน้าใครเลย
ไปสักคิ้วมาคิ้วว่าคิ้วว่าสวยแต่ว่าหน้าตาไม่เข้า
เรือลบขี้คลองเลย
เออ
เลยสิ
เนี่ยดูสิ
หน้าตาไม่เห็นสวยเลย
เออพูดไปพูดไปพูดไปไอ้เหี้ย
หน้าตาขี้
เออเออเอา
หน้าตาขี้เลยมากเลยสิแต่สักคิ้วมาน่ะ
เจ๊
เออ
ดูนะ
คน
เออ
ชีวิตหนูเป็นจริงเนาะ
ถือกล้องอะน่ะไม่สวยเลยนะสิ
เออ
จากนิ
นั่งแหก
ดูสิ
รัตดาวาสนาดาใน
แข้งแหกขาไม่เห็นไม่เห็น
เออ
มาโน
สวยงามเลย
เออ
ไม่เรียบร้อยก็ไม่เรียบร้อยด้วย
รัตนาวัฒนาสายลุงเดี๋ยวมา
เออ
เซ่น่ะนั่งแหกแข้งแหกขาน่ะกางเกง
กันเต็มเลย
อืมป้าไอไอคนหลังไม่กินอะไรมา
ในออกกันไหมน่ะ เซ่ นั่นน่ะเห็นไหมกางเกงในออกเห็นไหมน่ะ
มันไปกินขี้กับกินควาย
กางเกงขาดเห็นไหมเราเซ่
เออมันพูดไม่หยุดเลยป้าเอาให้มันหยุดให้หน่อยหน่อยดิจะย่ารำคาญมันละ
เซ่กางเกงในขาดน่ะ
อ้อยเดี๋ยวพี่โนดมา
เซ่น่ะ
เออเอาเอาให้มันหยุดดิไอคนหลังอ่ะไอคนหลังอ่ะป้าเคลียร์หน่อยดิ
เซ่กางเกงในขาดน่ะ โอ้ยไปเย็บกางเกงใหม่ไปกางเกงขาดอะเห็นกางเกงในแล้วน่ะกางเกงในสีชมพูเห็นไหมดูสินั่ง
เออ
เจ๊มันแต่งเรื่องนะ
แค่แค่ขาหน่อยเห็นไหมเราเซ่
เออ
ของกูดีเยี่ยม
ดูสิ
เป็นไง
นั่งแค่แค่แหกขาหน่อยดูสิ
ของมึงไอ้เหี้ย
พูดคนละคน
เขาเรียบร้อยตรงไหน
เยี่ยม
เออเอาเออเอา
ดูสิ ดูสิเขาเรียบร้อยตรงไหนน่ะ
เอา
อ่าพี่โนดมาพี่โน
เอามึงไม่พูดแล้วรอให้มันเถียงกันเนี่ย
ดูสิ
ดมา
สองคนนะอ่ะ
ทำไปทำคิ้วมาเนี่ยดูดิฟันก็หลอเนี่ย
เออเอา
พอนะ
ไหมเนี่ย
มึงจะฟังใครมึงใครจะฟ้องใครตรงเนี้ย
เนี่ยไม่ใส่ทองปลอมไม่ใส่แหวนโอ้ยใส่
ตัดสินไม่ถูกแล้วเนี่ย
ป้าแกผิดเนี่ย
ใส่ใส่แหวนปลอมเลยเห็นไหมเนี่ย
ป้ารัตนาแกเงียบเลยแม่แกผิดไง
โอ้ย
เอาป้าป้าผิดเหรอเนี่ยเงียบๆเนี่ย
ดูสิ
กูไม่
โอ้ย
กูไม่ผิดนะเป็นคนดีเด่นนะ
ถ้าไม่ผิดป้าป้าต้องเถียง
เออ
สิน่ะ
เนี่ย
เออกูไม่เถียงนะ
โหไปทำปลอมโอ้ย
ป้าเถียงให้ไอ้ชนะไอ้คนหลังดิ
มันเถียงอย่างนี้นะมันก็จะตายโดยอัตโนมัติ
ดูสิ ดูสิ หูก็กลางหูก็ใหญ่
เออป้าเถียงไอ้คนหลังดิ
มาแล้วพี่โนด
ทีเดียวตัวปิวเลย
เออมาแล้วพี่โนดมาแล้วพี่โนดมาแล้ว
เซ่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 
โอเค
เออพี่โนดมาแล้วพี่โนดพี่โนดโอ้โห
ตบมือทำไมนะตบมือทำไม ตบมือทำไมน่ะเซ่น่ะดูสิโอ้โหมันสัก
ตบมือให้พี่โนดเลยอ่ะ โอ้โห
เจ๊เดี๋ยวชีวิตจริงก็มา
คิ้วมา
ป้ามันไปกินอะไรมาไอ้คนหลังอ่ะ
กันนะ
โอ้ย
นะป้า
ไปกินขี้มา
สิ
เออมันมันไม่หยุดเลยอ่ะป้ามัน
หูก็กลางน่ะ
เจ๊
ดูสิ
เออว่า
ชีวิตหนูรัตนาที่แท้จริงไง
ดูหูดิ
ใช่ใช่
ศักดินรัตดาวัฒนาดาในมานอ
หูก็กลางโอ้โหย
มาแล้ว
รัตนาวัฒนาสายลุง
หู
เอ้ยพี่น้องมาแล้วพี่น้องมา
หูยังกับช้างเลยดูสิ
เดี๋ยวมากันเต็มเลยเจ๊
แล้ว
คนนี้ก็ปากกับ
เออใช่ใช่
เจ๊เฉยไว้หนูจะช่วย
ฮิปโปสิ
จะเออเออ
เจ๊
อ้าปากหนึ่งปากฮิปโป
ช่วยย่าหน่อยนะย่าเถียงไม่ทัน
เป็น
เนี่ยปาก
แล้วเนี่ย
พยาบาลที่สง่างาม
ป้อมมันเลยนะดูสิ
พูดไม่ทันมาแล้วเนี่ย
คนนี้ก็หูกลางเนี่ยเจาะหูสองข้างเนี่ยดูสิเนี่ย
เออเออ
มือโดนเจาะแน่
โอ้ย
เออ
นี่จมูกก็บานไปทำจมูก
พี่ชายกูเอาเรื่อง
ไปทำจมูกมาจากคลินิกไหนเนี่ยฮะ
เนี่ย
ศักนินรัตดาวัฒนาดาในมโนรัตนาวัฒนาสายลุง
จมูกบานอย่างเงี้ยเนี่ย ฮะ ไอ้นี่ฟันก็หลอโดนตบไปดิฟันหลอน่ะเออฟันเนี่ยฮะ
ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์
ฟันก็หลอแม่ก็กิน
หาอะไรมาตบปากให้มันหยุดหน่อยดิ
โอ้ย
ปล่อยมัน
เดี๋ยวมากันเต็ม
ไปตบปากเลย ไปโดนคนตบปาก
เดี๋ยวมากันเต็ม
เขียดไอ้
ไปที่ไหนน่ะ
ที่
เขียดตัวที่ตบปากมันนะมันมันโดนชาวบ้านจับกินหมดแล้ว
ฮะ เอ้ ย ไปโดนคนตบปากไปที่ไหนนะไปฟันหลอน่ะรู้เปล่า
ป้าเคลียร์ไอ้คนข้างหลังให้มันหยุดดิรำคาญมันแล้วเนี่ยป้าเคลียร์ไอ้คนข้างหลังนี่
ฮะ ไอ้นี่
เจ๊
เนี่ย
ตบปากให้ไม่ฟันได้หลุดหมด
นี่แหละ หนูสบายใจ
มันไม่หยุดเลยเนี่ยมันมัน
เลยน่ะ
เจ๊
มัน
เอา
เจ๊
ผีเข้าหรือเปล่าป้าว่าผีเข้ามันไหมเนี่ยไอ้คนหลังอ่ะ
ไหมล่ะ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยแต่ทองก็ปลอม
double เข้า
เสื้อผ้าก็ไปขโมยมาเลยไหมน่ะดูสิ
โอ้โห double เข้าเลยอ้าว เอา double เข้า
เสื้อผ้าเนี่ย
เจ๊หนูเป็น
เลย
เสื้อนี้ก็ไปขโมยมาจาก
พยาบาลไม่รู้
นั่นนั่น
คุณลุงหมอ
เรื่อง
นั่นนั่นป้ามันจับตัวป้าอีกแล้ว
ปลาเนี่ย เนี่ยเสื้อนี้เสื้อผ้าก็ไปขโมยมาจากลุงหมอปลาเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย
เออ ดูสิ
ไอสัตว์มันขโมย
เออ
เนี่ยเสื้อกางเกงกางเกงก็ของคุณลุงของคุณลุงหมอปลาเนี่ย
ใครล่ะบ้านกู มึงอะไรมึงมาขโมยกูทุก
โอ
อย่ามาอย่ามาอ้ย่า
ชีพ
ขโมยลุงหมอปลา
มาเลยอย่ามาเลย
มาแล้วพี่โนดอ่ะ
มาเหรอโอ้ยมันเข้าข้างลุงหมอปลาจังเลยอ่ะ
เสื้อผ้าก็ของคุณลุงหมอปลาเนี่ย ดูสิเนี่ย ทองก็ไม่เอาทองก็เอาไปไปเอามาจาก
เจ๊เงียบไว้เดี๋ยวพี่โนดอะไร
เอ
พี่น้ำ
มาเต็ม
อย่า
ฟ้าเนี่ย
ที่
เงียบแล้วล่ะพูดไม่ทันมันอ่ะเงียบ
ดูสิ ดูทองเนี่ย
เออไม่ต้อง
อยู่เนี่ย
ก็ไปเอามาจากพี่น้ำฟ้าเนี่ย
พูด
เออ
คนที่เฮียอย่างนี้เราพูดไม่ทัน
เสื้อผ้าเนี่ยไปเอามาจากคุณลุงหมอปลาเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย
เออคนนี้เงียบพูดไม่ทัน
อย่านะอย่านะอย่ามาเนี่ยนะอย่านะอย่ามาด่านะเสื้อผ้าก็ไปเอามาจากคุณลุงหมอปลาเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย
ไอ้เหี้ย มากันเต็มที่
เออ
ฮะ
ไม่รู้
ป้าจะไปรู้อะไรพี่โน้ตขับรถไถอยู่ใช่ไหมเนี่ยฮะ
ไม่รู้เอาอะไรตบปากมันวะ ตอนนี้จะให้มันหยุดมีไหม
แล้วป้าจะไปรู้อะไรเนี่ยฮะคุณ
มีอะไรที่ตบปากให้มันหยุดไหม
ให้พูดทั้งวันแหละ
พ่อเนี่ย นี่มาสองปีป้าจะรู้อะไรเนี่ยฮะ
ก่อน
บ้านเราเลี้ยงนกขุนทองไม่ได้หรอก
เฮ้ย ดูสิไป
เฉาตายในกรง
ขับรถไถมาเนี่ย พี่โน้ตผมไม่
อืม
เจ๊ให้มันพูดไปเถอะเดี๋ยวมันก็เมื่อย
ชอบพี่โน้ตขับรถไถมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ก็เนี่ยมันมันไม่เก็บกดจากไหนมาเด็กคน
พี่โน้ตไป
เดี๋ยว
เนี้ย
พี่ชายหนูมาในไส้นั้นมันก็ตายโดยอัตโนมัติ
เจ๊จุกก็จะพาทีแล้วเนี่ย ป้าจะไปรู้อะไรเนี่ยอยู่ที่นี่มาสองปีนะฮะป้า
ป้าจะให้มันพูดว่าเราฝ่ายเดียวไม่ได้นะป้าป้าต้อง
ฮะ
เดี๋ยวคนเขาบังคับ
ตอบโต้มันนะ
ป้าจะไปรู้อะไรเนี่ยฮะ
มันหมด
เนี่ยเนี่ยมันพูดไม่หยุดเลยอ่ะป้า
อย่าอย่าอย่าหยุดหยุด
คนโดยบังเอิญ
อย่าอย่ามันคือเรื่องจริงนะ
เออเอาเอาเอาไงป้าเอาเอา
ป้าเหรอ
ไอ้ฟันหมา
ขี้หูก็เต็มนะไม่ใช่ขี้หูไป
อืม
ไอ้สัตว์
มันของป้าเนี่ย
อืม
มึงไม่ต้องพูดนะเดี๋ยวพี่
อย่านะอย่านะ
เดี๋ยวพี่โนดก็มาตัวจริง
มาเนี่ยเขาจะมาทำไมเขาขับรถไถอยู่ตอนนี้รู้ป่ะเนี่ยฮะ
เออเออเออตัวจริง
เออมึงไม่ต้องพูดอย่างนี้
ดูซะก่อน
เขาขับรถไถอยู่ป้าจะไปรู้อะไรล่ะฮะ
นักเลงไม่นักเลงถกถก
เออบ้าน
ป้าจะไปรู้
แขนเสื้อแล้ว
พระสงฆ์รู้อะไรดีๆแล้วก็ถึงกวักมือกูไปเรียกหมดแหละ
อะไร เขาจะไปรู้อะไรตอนนี้เขาจะไปรู้อะไรฮะ
เออ
เรียกสิ
ให้หวยก็ไม่ถูกกับพระสงฆ์อ่ะรู้ป่ะเนี่ย
มึงก็เป็นคนไม่ใช่ในหน้าเหี้ย
โอ้ย ไอ้พระสงฆ์เนี่ยไม่ตรงไหนเนี่ย
หน้าสกกระเบืออย่าเรือรบ
ให้หวยก็ไม่ถูกเนี่ย
เฮ้ยวัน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 นี้วันนี้ยาย
หวยพระสงฆ์จะไปรู้อะไรนักหนาเนี่ยฮะ
ยายจ่อยได้ไงวะ
โอ้โหยพระสงฆ์จะไปรู้อะไรให้
เออวันเนี้ย
ผียายเข้าอาม
หวยก็ไม่ถูกเนี่ย
เออ
ไอ้สัตว์
ฮะ
ผี
ไอ้สัตว์
ส่งที่พาดเพิ่มเนี่ยคืออะไรกันแน่เนี่ยฮะ
ป้า ผีผีจากป้าออกไปสิงไอ้ไอเด็กคนนี้หรือเปล่าเนี่ยมันไม่หยุด
โอ้ย ให้หวยก็ไม่ถูก
ใช่
เลยเนี่ย
พระสงฆ์บ้าบอคอแตก
เจ๊ ไม่จริงเลยเดี๋ยวมันก็เงียบ
เนี่ยมันยังไม่หยุดเลยเนี่ย
เดี๋ยวมันก็เงียบเชียบเพราะพระจัดสรร
เหรอ
เงียบแล้ว
เออมันเงียบแล้วโอ้โหค่อยชั่วหน่อย
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยมามาหมด
ป้าค่อยชั่วหน่อยหูเหออื้อหมดแล้วเนี่ย
นี่มันหมดแม็กแล้วทีนี้
มันหมดแล้วมันหมดแล้วแบตมันหมดแล้ว
เดี๋ยวมากันเต็มที่
เดี๋ยวมันก็ชาร์จใหม่
อืม
อ่ามันไปไหนแล้วอะ
อืมมันไปแล้วป้ามันมันไปแล้ว
เฮ้ยอะไรนะเฮ้ยอย่ามาอย่ามาแล้ว
ไอ้ไอ้สัตว์
มาส่งบ้าอะไรให้หวยก็ไม่ถูกไงแม่นะเฮ้ยอย่านะอย่านะ
มึงจะถูกทำเหี้ยอะไรอะไรหน้าด้าน
อย่านะ ผสมมันแม่นตรงไหนเนี่ยให้หวยก็ไม่ถูกเลยแม่
เออ
เออ
นะ
เดี๋ยวพี่กูมา
เออเออ
เออ
เต็มที่มึงพูดอะไรไม่ได้หรอก
ป้าบอกคอแตกเลยเดี๋ยวคนหน้า
เมื่อบ้าบอคอแตกหน้าเหี้ย
ฟันก็หลอไปโดนตกมาจากที่ไหนนะฮะ
ไอ้สัตว์
พ่อไปด่าเขาที่สิงห์บุรีอะโดนตบปากแตกเลยนะ
ไอ้ไอ้ไอ้สัตว์
โดนตบฟันหักเลย
อืม
กูด่ามึงอยู่คนเดียวนั่นแหละ
แม่นะ โอ้โห ตัดได้ขับเลยนะ
<laughs> ด่ามึงอยู่คนเดียว
เดี๋ยวไป
เจ๊เนาะ
ไปเอาเข็มร้อยไปเอาเข็มร้อยเล่มมาเย็บปากกันนะเอาเซ่
จ้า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  เหนื่อยกันมาแล้วเนี่ย ให้มันพูดคนเดียวให้มัน
หมา
หน้าเหี่ยวหนังย่น
เหนื่อยนะ เดี๋ยวดูที่มันจะหมดหมดหมดแม็
มึงไอ้นั่ง
ปากห้อย
กเมื่อไหร่
ไอ้หน้าเหี่ยวหนังสกกระเบือไง
เออ
มากันเต็ม